สวัสดีครับ วันนี้เรามีเรื่องที่เอ่อกำลังเป็นประเด็นร้อนๆ จากทางใต้มาคุยกันครับ เป็นเหตุการณ์ที่จังหวัดสงขลา มีการกล่าวหาว่าเกิดความรุนแรงขึ้นกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ
อ๋อ เรื่องนั้นเหรอคะ
ใช่ครับ ตอนที่เขากำลังปฏิบัติหน้าที่เอ่อควบคุมการเลือกตั้งอยู่ด้วย แล้วก็มีข้อมูลว่าอาจจะเกี่ยวกับคนใกล้ชิดนักการเมืองท้องถิ่น คือข้อมูลหลักที่เราจะมาเจาะลึกกันวันนี้เนี่ยมาจากความคิดเห็นในคลิปวิดีโอช่อง YouTube ช่องหนึ่งครับ ชื่อทนายคลายทุกข์
อืม ค่ะ
เราก็จะมาดูกันว่าเขานำเสนอข้อมูลยังไง มีปฏิกิริยาแบบไหน แล้วก็เอ่อมีมุมมองทางกฎหมายที่พูดถึงในคลิปว่ายังไงบ้างนะครับ
ค่ะ คือเรื่องแบบนี้เนี่ยถ้ามันเป็นไปตามที่เขารายงานกันจริง ๆ นะคะ มันก็สะท้อนอะไรหลาย
อืม
ๆ อย่างเหมือนกัน โดยเฉพาะเอ่อความขัดแย้งที่อาจจะเกิดขึ้นได้นะคะ ระหว่างเรื่องของอิทธิพล กับการทำหน้าที่ของเจ้าหน้าที่รัฐ
ครับ โดยเฉพาะเจ้าหน้าที่ตำรวจด้วย
ใช่ค่ะ ยิ่งเป็นผู้บังคับใช้กฎหมาย แล้วก็ดันมาเกิดในช่วงที่เอ่อค่อนข้างละเอียดอ่อนอย่างการเลือกจ้างอีก
อืม
มันก็ยิ่งทำให้สังคมอดสงสัยหรือจับตามองเรื่องความเป็นกลาง เรื่องหลักนิติธรรมเป็นพิเศษเลยค่ะ
จริงครับ คือในวิดีโอต้นทางเนี่ย ผู้ให้ความเห็นเขาแสดงท่าทีค่อนข้างเอ่อตกใจแล้วก็ไม่พอใจมากๆเลยนะครับ มีการใช้คำที่ค่อนข้างแรงเหมือนกันแบบเปรียบเปรียบว่าเหมือนเอาเท้าลูบหน้าตำรวจอะไรแบบนั้นเลย
โห แรงนะคะนั่น
ครับ แล้วก็มีตั้งคำถามด้วยว่าแบบ เอ๊ะ บ้านเมืองนี้มันเป็นบ้านป่าเมืองเถื่อนไปแล้วหรือเปล่า ถ้าขนาดตำรวจยังโดนแบบนี้ได้
อืม
ซึ่งมันก็สะท้อนความกังวลลึกๆนะครับว่า เอ๊ะ แล้วกฎหมายบ้านเมืองเรามันยังไงกันแน่
ค่ะ ก็เข้าใจได้นะคะ ถ้าเหตุการณ์เป็นแบบนั้นจริง ๆ ความรู้สึกแบบนี้ก็เกิดขึ้นได้ แล้วที่น่าสนใจต่อมาก็คือการตอบสนองต่อเรื่องนี้ที่เขาพูดถึงในแหล่งข้อมูลเหมือนกัน คือเหมือนว่าทางผู้บังคับบัญชาระดับสูงเนี่ยก็ให้ความสำคัญนะคะ
ครับ เห็นว่าอย่างนั้น
มีการดำเนินการทางกฎหมายไปแล้วด้วยเอ่อเหมือนพนักงานสอบสวนเขาไปยื่นคำร้องขอหมายจับ
อ๋อ มีการขอหมายจับ
ค่ะ ผู้ต้องสงสัย เจ็ด คนเลยนะคะ
เจ็ดคนเลยเหรอครับ ไม่น้อยนะเนี่ย
ใช่ค่ะ ก็ถือว่าเป็นก้าวแรกเนาะของกระบวนการยุติธรรมในคดีอาญาแล้วค่ะ
ครับ แล้วประเด็นเรื่องข้อกฎหมายนี่ก็น่าสนใจ ในคลิปเขาก็พูดถึงด้วยใช่ไหมครับ เหมือนมีการอ้างถึงมาตราที่อาจจะเข้าข่ายอย่างมาตรา หนึ่งสามแปด หนึ่งสี่ศูนย์ พวกต่อสู้ขัดขวางเจ้าพนักงาน
ค่ะ
แล้วก็อาจจะมี สองเก้าห้า หรือ สองเก้าหก เรื่องทำร้ายร่างกายด้วย อันนี้ก็มีโทษอาญาทั้งนั้นเลย
ใช่ค่ะ เป็นข้อหาที่หนักพอสมควรเลยนะคะ ถ้าพิสูจน์ได้ว่าผิดจริง
แล้วเหมือนในคลิปยังเสนอแนะเรื่องการประกันตัวด้วยนะครับ
อ๋อ ใช่ค่ะ มีการพูดถึงว่าน่าจะคัดค้านการประกันตัวด้วย
ครับ ทำไมเขาถึงเสนอแบบนั้นล่ะครับ
คือโดยทั่วไปนะคะ เวลาเสนอให้คัดค้านประกันเนี่ย เขาก็จะอ้างเหตุผลว่าเอ่อเกรงว่าผู้ต้องหาอาจจะหนี
อ๋อกลัวหนี
หรืออาจจะไปยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐาน หรืออาจจะไปก่อเหตุอันตรายอื่น ๆ อีกอะไรทำนองนี้นะคะ ซึ่งผู้ให้ความเห็นในคลิปเนี่ยเขาก็อาจจะเชื่อมโยงกับพฤติกรรมที่เอ่อดูเหมือนไม่เกรงกลัวกฎหมายที่เกิดขึ้นนะคะ
ครับครับ เข้าใจได้
แต่ว่าคือ เราก็ต้องไม่ลืมหลักการสำคัญอย่างหนึ่งนะคะว่า ในชั้นนี้เนี่ยผู้ที่ถูกกล่าวหาทั้งหมด เขาก็ยังถือว่าเป็นผู้บริสุทธิ์อยู่
ครับ หลักสันนิษฐานไว้ก่อนว่าบริสุทธิ์
ใช่ค่ะ จนกว่าจะมีคำพิพากษาถึงที่สุด แล้วเขาก็มีสิทธิ์เต็มที่ที่จะต่อสู้คดีตามกระบวนการค่ะ
ครับ ชัดเจนครับ งั้นถ้าเราจะสรุปประเด็นที่คุยกันมาจากข้อมูลที่เรามีวันนี้นะครับ ก็คือ มีรายงานเหตุการณ์ที่สงขลาที่กล่าวหาว่าเกิดความรุนแรงกับตำรวจ อาจจะมีผู้เกี่ยวข้องกับนักการเมืองท้องถิ่นเข้ามาเอี่ยวด้วย
ค่ะ
ซึ่งเรื่องนี้ก็จุดประเด็นให้เกิดการวิพากษ์วิจารณ์ แล้วก็แสดงความไม่พอใจอย่างมากเลย โดยเฉพาะในคลิปที่เราใช้อ้างอิง
อืม ค่ะ
มีการดำเนินการทางกฎหมายเบื้องต้นแล้ว คือการขอหมายจับผู้ต้องสงสัย แล้วก็มีการหยิบยกข้อกังวลเรื่องอิทธิพล เรื่องหลักนิติธรรมขึ้นมาพูดคุยกัน
ค่ะ ครบถ้วนค่ะ ประเด็นนี้มันก็ชวนให้เราคิดต่อไปอีกนะคะว่าเอ่อนอกเหนือจากผลทางคดีแล้วเนี่ย ว่าใครจะผิดจะถูกยังไง เหตุการณ์ทำนองนี้ถ้ามันเป็นจริงตามที่รายงานนะคะ มันอาจจะบอกอะไรเราเกี่ยวกับเอ่อความสัมพันธ์ที่อาจจะซับซ้อนอยู่เหมือนกัน ระหว่างเรื่องของอำนาจ อิทธิพลในท้องถิ่น กับการทำหน้าที่แบบตรงไปตรงมาของเจ้าหน้าที่ผู้บังคับใช้กฎหมาย
ครับ ความสัมพันธ์ตรงนี้มันเป็นยังไง
ใช่ค่ะ แล้วมันส่งผลต่อความเชื่อมั่นของประชาชนที่มีต่อระบบการปกครองยังไงบ้าง โดยเฉพาะในช่วงเวลาที่เอ่อมันต้องการความโปร่งใสความเป็นธรรมมากๆ อย่างช่วงเลือกตั้งเนี่ย
อืมอืมอืม
มันสะท้อนอะไรเกี่ยวกับสมดุลอำนาจ หรือว่าความน่าเชื่อถือของกลไกรัฐในพื้นที่นั้นๆ บ้างหรือเปล่า อันนี้น่าจะเป็นคำถามที่เราอาจจะเก็บไปคิดกันต่อได้นะคะ